สวัสดีครับผมสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มา เดี๋ยวรอแป๊บนึง
Hey, have you
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมรอแป๊บนึง มันมายังเอ้ยเฮ้ยเร็ว เดี๋ยวมันอยู่ป่าวะ โอเค โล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 ดีป่ะ โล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 
ไรละ ทีดี
เอาเลยนะ
เออเอาเลย เดี๋ยวต้องตัดต่อส่วนเนี้ย จางเก่าและใหม่ตัดต่อรวมกัน เท่ากับหนึ่ง
ได้ skin แล้ว
ร้อยสองร้อยเนาะ
skin โคตรสวยอ่ะ
สต็อปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าเกมแล้วค่อยเปิดเลย ผมขี้เกียจอ่ะ
อีเกียแล้วว้าว
เดี๋ยวว่าได้ตัวใหม่ว่ะ
เดี๋ยวนะ
ตัดต่อเปลี่ยนไปหน่อย
ไปหนึ่งเหมือน skin มันเป็นของ
เอาคลิปใหม่มาเยอะ
ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะมันเดี๋ยว ได้ skin มาแล้วอ่ะ กูได้ skin มาแล้วอ่ะ
I will protect you.
โลกาปี เราจะดู skin แล้ว <laughs> ฝันไหลกูบังเกิด
I am a daughter of Northern Vale. I am a daughter of Northern Vale.
เล่นหมาดิ
I swear to protect it till my last breath.
เฮ้ยเฮ้ยซันซัน
อะไร
รถขับมาแล้ว
รถจับมาแล้ว ใครก็ได้มาเล่นโลมดิ
เฮ้ย
โอเค
กูมีกูโรมีกูมี
เออ เมื่อวานแม่งโคตรเถื่อนนี้
มด
เถื่อน
รถรถรถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กรถอีเซไกมาแล้ว
พอไอ้เหี้ย เออ กูว่า
พาไปอีเซไกเข้าโลกเลย
กูโดนบทขยี้แน่เลย
เปิดเทอมรู้สึกเครียดไหม
รู้สึกเครียด อย่าไปเครียด
เปิดมาก็มีงานแล้วละ
ใช่มีงานเต็มเลย เดี๋ยวเปิดปุ๊บเดี๋ยวต้องไปแข่งเปตองแข่ง
Welcome to Mobile
งานแก้ศูนย์
กีฬาหน้ากูเหวอเลยฮิ
5 seconds till the enemy reaches the
เย็ด
งานแก้ศูนย์
battlefield. Smash them!
นายเก็บสุด
All troops deployed!
นี่เฟซบอกมีอยู่มั้ง ดูก็ดูไม่เข้าใจว่ามีคืออะไร
มากายรับเป็นหมาป่าเดี๋ยวดายแล้ว
จำคอมโบเดิมได้เปล่าคอมโบเดิมอะ
อย่าเพิ่งให้กูฟาร์มก่อนใจเย็นไอ้เฮีย อะไรเหรอเสียงอะไรดังนะเพื่อน
น้องกูแล้วอะไรมากมายเลยโดน
ใครทักมาไม่รู้ช่างแม่ง
มา เออไปถอยละโอ้ยโอ้ย
อะไร
โอ้ยเสียงรถ กลายเป็นรถแล้ว รถโดนสมบูรณ์อ้อตายกูรถระเบิด สี่ไอ้นี่เหรอ ไอ้กายโคมาไอ้กายโคมา กายโคมาไอ้กายโคมา
เอ้าโอ้โหแรก
My power is fading. A gun
จี๊ดจี๊ด เลยจี๊ดเลย
is not my only weapon.
เอาวะ
คิดใหม่คิดใหม่คิดใหม่
ไม่รู้แล้วกูฟาร์ม
โอ้ตาย
Test the might of my
มันจะส่วนตกปลาตอนนี้กูไม่เอาตอนนี้
<laughs>
You can't get away. I detect the scent of prey.
วิดฟัง
ตุกตุกนี่รถตุกตุกนี่รถตุกตุกกำลังโดนพายุโคโดซนอยู่ โอ้ยรถตุ๊กตุ๊กรอดเว้ย เอ๊ะรถตุ๊กตุ๊กหรือรถอะไรรถดับเพลิงปะ
เนี่ยเหรอ
สกินเนี่ยดูทรงหน้ารถดับเพลิง
อาจจะ วันนี้แหละหมาจะไล่กัดมังกร หมา มา เพิ่มบัฟมาเพิ่มบัฟ มา มา มาโอ้ย เอ้ยโดนอะไรวะ
บึกขา
โดนอะไรวะ
I feel a strange power coursing through my body.
เอาอะ
เป็นไรอะ เป็นไรอะ
ค้างตายว่ะ
ขา
ไอ้กายโทรมากูค้างตายว่ะ
โอ้ย
อาจารย์
ว่า
มาหากูหน่อยดิเดี๋ยวกูรถสกิน ถูกอยู่แล้ว
เบิ่ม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 
โอ้ เออนี่ไง โดนเซตคอมโบตายเลยมึง
คอมโบหมากับรถ โคดีๆอันไหน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถอยก่อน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 ไม่ต้องถอยละ
มึงอะต้องถอย
เออโอเคกูตายแล้ว
นี่ ไปหนึ่ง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 ตีเต่าแป๊บ ตีเทพเต่าแป๊บเทพยาเต่าเทพยาเต่างอย เดี๋ยวกูตีเต่างอยแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยใส่รถดีสุดวะดูทรง
มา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 
พร้อมปะ
จัดไป
ไอ้ลุงไม่ใช่มึงเว้ยมันทำไม่ได้เว้ย ต้องเป็นมึงเท่านั้นเว้ยทำได้อะ โอ๊ยไอ้เฮียมึงเกียร์ค้าง
โอ้ยเฮียแล้ว เกือบตาย
ดูสตันทัน
You will also be cursed.
เกือบตายเกือบตาย
ไว้ทีมไปโดนลูกจิกลุมจำ
อะไรวะนะ
ถ้าซันนี่ไหนซันนี่ไหน
เยอะ
รอฟื้นฟูก่อนกูเสพค่อยค่อยค่อยบุกเลย
หมากับรถ ขึ้นเลยปะขึ้นเลยปะ
เอาเลยก็ได้เอาเลยก็ได้เอาเลยก็ได้
เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ คางยากเกิน
You can't get away.
เมตร
Enemy has been slain.
ครับเออไปตรงนี้
เอออ้าว
Killing spree.
เอา เหี้ยเอ้ยแหลกตรงนี้ ตัดปลดถอยก่อน
มันหนีมันหนี
เราสู้หาไม่ได้ล่างนั้น
ร่างนั้นมันร่างระดับเทพเจ้า
Test the might of my
เปิดมากูเบี้ยวแล้ว
ทำไมเลยแต่ลูกมาปั่นตัวน้อยๆ
วิธีหน้าตา
แม่ไปไหน
Clear up lane.
เฮ้ยนี่เกี่ยวนะไอ้ตอนค้างนี่เกี่ยวนะแต่กูค้างได้ไง
Clear up lane.
ขึ้นรถมาหน่อยโอ๊ยเปิดโซน
อะไรวะ
แป๊บแป๊บ ไม่ก็เปิดโซน
Launch attack!
จะให้แอคแท็กกับใคร
That gun is not my only.
ถอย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 ใจเย็นพี่
กูแทนแทงเลย ไอ้สัตว์ถอยก่อนถอยก่อน เตรียมตัวนะเราจะเข้าไปอีกรอบ
อยู่ปะเถอะอยู่เปล่าอยู่เปล่าไอสัตว์ไม่อยู่
Your team destroyed.
แม่งอยู่สนหนีเลยเฮีย
เออ เล่นบนก็ได้เล่นบน เดี๋ยวอะ ไปไม่โดนไว้ <laughs> มันมาแล้ว
โอ้ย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  โอ้ย
เออกูสู้หายไม่ได้เลย
ดูได้หมดเลยตายหมดเลยตายหมาไม่เด็ก
พี่
เนี่ยกูมองกูดูศพมึงอยู่เนี่ย กูมองศพมึงเนี่ย มึงสากตากูด้วยแถม
Solo kill.
ขึ้นมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรเนี่ย <laughs> อะไรไปตัดแว่น
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวโอ้ย ค้าง
ตัดแว่น
Mega kill.
เดินชนมาเลย
ค้าง
มันเปิดร่างแล้ว มันเปิดร่างแล้ว
ค้างเว้ยไอ้สาดีก่อน
มันนี่
ค้างกูเดินหน้าไปเถอยหลักแล้ว
I can take this.
โอ้ยเฮียไม่ไหวโอ้ยโอ้ยอ่า
My power is fading.
Down.
Enemy double kill.
โอ้กูค้างแต่กูรอดไม่ได้วะ
Initiate retreat.
เฮ้ย
ก็ไม่ตายวะ
You will also be cursed.
ยืนใช่ไหม ยืนแทงไง
Our turret has been destroyed.
ถอยมาถอยมาถอยออกมาถอยออกมาทนไว้เอ้า
แล้วมันก็แทงไอ้เหี้ยแทงโคตรถึก
ดูกระหลังบวกดิ มาคอมโบ
Our turret
โอ้ยโอ้ย
สันถอย
โอ้ยติดพิษไอ้เชี่ยติดอะไรวะ
Under attack. Shut down.
ก็ลม
ทำไมรอบนี้ไม่
ตอนนี้โคตรค้างอ่ะ
เออรวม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 
ขับรถไม่ได้เว้ยค้างที่ขาย
ทำไมรอบนี้กูตายรัวๆเลยวะ
An ally has been slain.
ตอนนี้ค้างรัวๆเลย
You have slain an enemy. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
นี่มาทันมาทัน ลิงบ้ากูมาทันลิงจ่อกูมาทันเว้ย รู้ป่ะรู้จักป่ะลิงจ่ออันดับหนึ่ง
You have slain an enemy.
โอ้ยกูไม่น่าวิ่งเข้าไปห้าวเลย เว้ย ถอยมาไม่
ตายเว้ย
<laughs> ไม่นะ
ปากตาที่งดงาม
Attack the Lord.
เดี๋ยว
Mega kill.
พวกกือตาย
Attack the Lord.
มากูเกิด แล้วเอาเลย
Test the might of my bullet.
รถ แปลงร่าง
รถแหวงมั่วนะเว้ยรถแหวงมั่ว รถไปละ
ไม่นะ เหี้ยรถที่กู
Ally has slain Lord.
รถสุนตายละ
Our turret is under attack.
โอ้รถคนแรกตอนนี้คนแรก
เอ้ยเดี๋ยวบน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 
เล่นเกียร์อยู่นะเว้ย ล่างไม่เหรอ
You have
เออล่าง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 ไอสัตว์ดูผิดหมดแล้ว
Superb tanking. Slain.
ไม่นะวิช
Monster kill.
โอ้ยล่างต่อเลยล่าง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 
Follow Lord.
เอาคืนเอาคืนเอาคืนรอบนั้นตีเรา รอบนั้นตีเรารอบนี้เอาคืน
Your team destroyed a turret.
รอดักรอดัก
Your team destroyed a turret.
เหี้ยอะไรกูไม่ดักกูไม่สนกูไม่สนกูไม่สนแล้วกูไม่สนแล้วกูไม่สนแล้วกูไม่สนด้วย
ล่างใหญ่อะไรไรสัตว์ละเออ หนีเร็ว <laughs> เอ้ยเอ้ยเอาวะเอาวะมีโอกาสอ้าว
Double kill.
ถอยมาถอยมา
บ๊ายบายไป
Your team destroyed a turret.
<laughs>
Your team destroyed a turret.
อย่า
Killing spree.
บิดกันเลยเหรอ
กูโคตรเฟี้ยวอ่ะกูรอดมาได้ตายหมดเลย
Initiate retreat.
เดี๋ยวเรื่องบนนั่นมาอะไรวะน่ะ
Your team destroyed a turret.
เอามา เอ้ยเลนกลางวะไปเลนกลางวะ
ได้เอาเลยเอาเลย
ไปกันเลย
Mega kill.
เอาเลยใส่เลย เดี๋ยวจะกดบัฟรอ
Initiate retreat. Godlike.
อ้า
Initiate retreat. Shut down. Enemy double kill. Shut down. Enemy triple kill.
เวทปลาไอ้ อะไรเนี่ย
Your team destroyed a turret.
โอ้ไม่เหลือเลยสักคนตายหมดเลย
<laughs> ไม่ ตายครับ
อืม
เมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ
เมื่อกี้ผิดพลาดทางทฤษฎีนิดหน่อยปะ
อย่าไป เฮ้ยเหยื่อมาหาเองเลยไอ้วายวาย วาย
An enemy has been slain. Double kill. Enemy rampage.
ใครแครี่ไม่รู้ผมแครี่ให้เอง เฮ้ยฝั่งนู้นตายเกือบยกตีเหลือคนหนึ่งอะ
คนหนึ่งอยู่ในพุ่งแล้วมันก็ไปแล้ว เดี๋ยวกูค้าง ในกลางไฟเนี่ยเอาว่ะ
I feel a strange power
<laughs> ชนะแล้วมั้งกิฟตีขนาดนี้
coursing through my body.
Attack!
เราจะไม่เข้าไปตีเราจะไม่เข้าไปตี เจ้านี้เอาไง เอาไงเอาไงเอาไงเอากันโอ้ย โอ้ยเฮียรอดมาได้ไงโอ้ย
An enemy has been slain.
เฮียตาย
วินแรกกลางโลกกูแล้วกูรับพี่เต็มที่เลย
เฮีย คนแหลกคนแหลก
กูแรกเอ้ยกูแรกกูแรกกูแรก
ตายตาย
กูไม่ตาย ไม่ตาย แรกโคตรสู้เลยตัวกูโคตรสู้อะ แรกไม่ตายว่ะ
คนแหลกเฮีย
แรกจะตึงนะครับ แรกจะตึงนะครับ ตึงโคตรแข็งไอ้เหี้ยก็แข็งอะ แรกแต่โคตรแข็งอะ
แทง
Test the might of my bullet.
มันแทงไงวะ
เอ๊ะกูจะต่อยคลิปแล้วไอ้แว่นอะไอ้แว่นอะไอ้แว่นก็ไอ้ใครไม่รู้อะไอ้แว่นก็ใครไม่รู้ที่ต่อยรัวแต่ไอ้แว่นอะเนี่ยครับกูคือไอ้แว่นน่ะ
เออ MK
พวกแกทำอะไรข้าไม่ได้เข้า เหี้ยโคตรเป้า ก็ได้ไอ้เหี้ยเลือดกูดูเลือดกูเท่าไหร่วะ น้อยว่ะ
อะไรวะ
เลือดกูน้อยอยู่ แต่ขอเปลี่ยนเทปนิดหน่อย
เลือกกูน้อยกว่ามึงอีก เฮ้ยเลนล่างเลนล่าง
นี่ต้านทาน
อะไร เดี๋ยว ไหวไหมล่ะ
นี่ต้านทานวิ่ง เออไปเตรียมตัวไป ขับไป ตีหายนี่ครับตีหาย
บึม
โอ้
บึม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  เฮ้ย
โคตรเดียวทีนี้
เฮ้ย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 มันเอาเยอะมันเอาเยอะ ใส่ล่างมันหมดป่าดูได้ support เหรอ support เหรอถ้าไม่มี support ก็เหมือนลูกหมาตัวนึง
เปิด
มา
โอ้เหี้ยมันดอมมีข่าว โอ้
เดี๋ยวโด
ดูกูฆ่าไป
เฮ้ยมันแตะหมดแล้วน่ะ ชนะแล้วแหละ ชนะแล้ว ชนะแล้วทีนี้ตีป้อมสบายสบาย นั่น อะไรวะน่ะนั่นกูเห็นอะไรอ่ะ บอลเหรอ
บอล
บอลจริงอ่ะ
เทียได้ไว้เทียวะ ดูได้เปอร์เซ็นต์รับน้องมี่ครับ
เดี๋ยวจะดูข้อมูล ความเสียหายต่อฮีโร่ 22% ความเสียหายต่อป้อม0ความเสียหายที่ได้รับ 19
มันเป็นไปได้ไงไอ้ที่รับประเวทน้องกูนะ
แต่เขาชอบอ่ะ
มันรับประเวทน้องผมเหรอ
เขาชอบอ่ะ
เป็นไปไม่ได้มันตายก่อนผมเลยนะ
อะไรวะ
ไอ้โลมแหละ มันตายก่อนผมเลยนะ
เดี๋ยวเรียกเปล่า
สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมที่กำลังจะต่อยผมอยู่นะครับผม สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ